สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูตู้ B1018 นะครับวันนี้ก็ปิดไปอีก 8 ใบนะครับพี่ๆน้องๆแต่ว่าลูกค้าส่งดอกมาให้ทางร้านเราลงนะครับมาไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรมาดูกันพี่ๆน้องๆนี่ครับ ดอกที่คุณลูกค้าใส่ก็จะเป็นดอกซาวเทคนะครับตัวนี้ก็คุณลูกค้าสั่ง มาส่งมาให้ทางร้านเราประกอบให้นะครับ ทางร้านเราก็ประกอบให้นะครับ บางร้านอาจจะคิดค่าประกอบนะครับ บางร้านอาจจะคิดค่าประกอบนะครับ แต่ทางร้านเราไม่ได้คิดค่าประกอบตรงนี้นะครับพี่ๆน้องไม่รู้เป็นดอกอันเนี้ย เป็น V3 นะครับ ไม่ใช่ V2 นะตัวนี้เขาน่าจะ เคลือบตัวนี้มานะครับ น่าจะเคลือบ น้ำยา น้ำยาตรงนี้นะครับ น่าจะกันน้ำนะครับ เคลือบน้ำยากันน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น V2 น่าจะไม่มีนะ ผมก็แค่พูดไปนะเนื่องจากว่าที่แบบว่าเห็นลูกค้ามาใส่บ่อยๆนะครับพี่ๆน้องทางร้านเราขายแค่ตู้เปล่านะครับ ขายแค่ตู้เปล่า ก็ ให้คุณลูกค้ามาลงดอกเราก็ขายตู้ไปด้วย ดอกเราก็ยิงให้นะครับน็อตที่เราใช้ยิงตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นหัวบล็อกนะครับ เป็นหัวบล็อกน็อตหัวบล็อกตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือแน่นนะครับ เกลียวยาวนะครับ ยึดแน่นนะครับ ตัวนี้นะ ปิดไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม้อัดภูเขานะครับพี่ๆน้องๆนะ ตู้ V1000 นะครับ ไม้อัดภูเขา 20 มิลนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณ 70 เซนนะครับ ตัวนี้สูง 70 เซนนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ แล้วลึก 74 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะ ตู้เปล่าใบ 3,500นะครับ พร้อมดอกก็จากทางร้านนะ ถ้าเป็นดอกจากทางร้านเราก็ตกที่ใบละ 7,000 นะครับ ใบละ 7,000 นะครับ พร้อมใช้งาน ตอนนี้เป็นของคุณลูกค้ามาให้ร้านเราประกอบให้นะครับ ก็พาพี่น้องมาดูนะครับ เฮ้ยทำไมถึงขายแพงอะไรอย่างนี้นะครับ คือ ของแพงก็ย่อมได้ของดีไปนะครับ ไม่ใช่แบบว่าไปหามองร้านถูกๆ แบบว่าของถูกๆมาอะไรอย่างนี้มาเปรียบเปยกันอย่าเอาอย่างนั้นมาเปรียบเปยกันไม่ได้นะครับ ขายใบละ 3,500ตู้เปล่านี่ก็ยังมีคนซื้อเกลื่อนกลาดเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะ พี่ไม่ซื้อคนอื่นซื้อนะครับ คนที่นี่นะครับพี่น้องเบ้าที่คุณลูกค้าใส่ก็จะเป็นเบ้าสีนะครับ เบ้าสีก็ตามมาตรฐานท้องตลาดทั่วไปนะครับพี่ๆน้องๆนะก็ให้พี่ๆน้องๆได้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ พร้อมดอกสวยๆพร้อมตะแกรงโลโก้เราเลยนะครับ แต่ดอกเป็นดอกคุณลูกค้ามาลงนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับพี่ๆน้องๆถ้าแบบว่าซื้อของจากผมได้รับของกันหมดทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆ ได้รับของกันหมดทุกคนนะครับ มีหน้าร้านนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ไม่ได้ไปว่าไปโกหกหรือต้มตุ๋นไม่ได้หลอกลวงใครนะครับ ก็เพชรเกษม 68 แยก33นะครับ ตู้ลำโพงเอ็มละออก็ไป search ได้เลยนะครับ ไป search ได้เลย พี่ๆน้อง พี่ๆน้องๆก็ผมพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าเอาดอกมาลงนะครับ เป็นดอกซาวเทคนะครับ เป็นดอก V3 ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับพี่ๆน้องๆนะ8ใบอยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ เพื่อนผมทำอยู่นะครับทำงานอยู่นะ ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปแบบว่าทำงานช่วยเพื่อนผมก่อนนะครับ เพราะว่า จะถ่ายคลิปอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้นะครับพี่ๆน้องนะขอตัวลาครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ แต่ก็พาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ